คือการจบโลของเขาเหมือนคุณจบ จบให้เขาไม่เล่นอะไรเลยเอาอย่างเช่นไอ้แจ็คหรือว่าตัวผมเองอ่ะผมสร้างโลมาขนาดนี้แล้วอยู่ดีผมตายเยอะๆอย่างเงี้ยอ่ะผมจบโลไปนี่ชิบหายเลยนะ มันไม่ได้ครับการจบโลคือการยินยอมทั้งสองฝ่ายครับว่าคุณจะพร้อมที่จะเสี่ยงไหม อยู่ดีไปจบโลมู่ซั่วมันไม่ได้นะเว้ย มันมันไอ้นี่มากไอ้เหี้ยหลายๆคนแม่งสร้างโลมาไกลมากอ่ะอยู่ดีคุณไปจบโลเขาอ่ะ มันแบบ มันไม่ใช่นะเว้ยมัน ไอ้เหี้ยความรู้สึกของคนเล่นจริงๆอ่ะมัน มันไม่ได้เลยอ่ะ บางทีโลคนนั้นเด่นมากเงี้ยปากแจ๋วอ่ะปากแจ๋วอ่ะมันเป็นสีสันของแบบของของ จี ที เว้ยถ้าไม่มีคนเหล่านั้นอยู่อ่ะแม่งไม่สนุกหรอก แล้วไอ้มิดอ่ะจบโลมันเลือกตัวของมันเองครับผมเตือนไปแล้วผมเตือนไปแล้ว มันเลือกทางของมันเอง ผมเตือนไปแล้ว ถ้าวันนั้นมันคืนมาคืนรถอย่างเงี้ยมันก็จบไปแล้วเว้ยผมไม่ได้อะไรกับผมไม่ได้อะไรเลย ผมเตือนไปแล้วผมพูดขนาดนั้นไปแล้วผมตะโกนลั่นเลย มันเลือกทางของมันเองครับผมอยู่ดีผมแบบไปจบโลคนมั่วอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่เว้ยผมมีเหตุผล ที่ที่จะจบโลคนมันไม่ใช่อยู่ดีเราจะจบโลมันอย่างเงี้ยเฮ้ยมันก็ไม่ใช่นะครับ ถ้ามิตรมัธยมตายถาวรเหรอมันก็โดนเรื่อยๆครับ โดนเรื่อยๆอ่ะบีบเรื่อยๆครับ บีบจนเพลียตอนนี้มันก็ไม่อยู่แล้วเห็นปะ มันหายหัวเหมือนตอนตอนครั้งที่มันเจอโดนผมตอนที่มันอยู่แก๊งบิ๊กมัมเห็นไหมหายหายหัวไปงั้นเลยนะวิธีเรื่องของมันครับ ใช้ใช้ชีวิตแบบหลบหลบซ่อนๆ
ครับ
กูอยู่ข้างบนเขาอะมึงอยู่ไหนกัน
อยู่หน้าคุกแล้วครับผมขับรถตำรวจมาเซิร์ฟกับ อาร์ สามสอง แท้มาครับ
ไม่มึงต้องขึ้นมาอยู่ข้างบนมึงมึงไปตีตรงนั้นมันก็ไม่ได้อะไรมันเคลื่อนย้ายศพไม่ได้
ครับครับ
อืม เอาจริงเอาจริงถ้าสมัยก่อนอ่ะจอดรถทิ้งไว้ในกระดาษก็ไม่มีใครฆ่าขโมยถ้าผมไม่ล็อกรถอ่ะไม่มีใครยุ่งเลยครับ ตอนนี้เรารู้สึกเราปล่อยผมปล่อยมากไปอ่ะ แต่ที่ผมปล่อยมากไปเพราะว่าผมไม่ได้สนใจรถพวกนั้นไงแต่คันเนี้ยไม่ได้เลยคันเนี้ย ยิ่งเป็นประมูลแล้วคัน อาร์ สามสี่ ด้วย ห้ามห้ามห้าม ห้ามเลยห้ามเด็ดขาด เออตีหาว่ะ ไอตีอยู่ไหนอ่ะ
ไปครับลุง
เขาเขารอตีอยู่นะเนี่ยมึงอยู่ไหนอ่ะ
อ๋อเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
อยู่บนเขาอ่ะเขาหน้าคุกอ่ะกลางหันลมอ่ะ เขาเขาอยู่เขาเขาค้ออ่ะ
ฮะ อ๋ออ๋ออ๋อโอเคโอเคโอเค
เขาเขาค้ออ่ะ
ได้เลยครับได้เลย
เออ ไอ้เซิร์ก เซิร์ก
ครับลุง
มึงเห็นตรงนี้ป่ะ
ครับ
มึงเห็นตรงนี้ใช่ไหม
ทำไมอ่ะลุง
อ่ะมึงลองดูเลยเนี่ยคือเขาค้อแบบนี้เลย
อ่า
ใช่
ไหนอะมองไปทางไหนมันต้องมองไปทางไหนอะทางนู้นเหรอ
นี่ไงเออแบบนี้เลยอารมณ์แบบนี้เลยเนี่ยกังหันลมเนี่ย
ใช่ ใช่ ใช่ใช่เลย
เนี่ยเขาค้อ
ใช่เหรอ
ใช่
ผมไม่เคยไปเลยอะอยากไปอะ
ใช่
สวยนะเซิร์กไปลองดูดิ
สวยสวย
ทะเลหมอกอ่ะสวยสัตว์อ่ะ
หายไปไหนมาพี่โน
ฮะ
หายไปไหนมาทำงานเหรอ
โอ้ หลายอย่างเยอะแยะวุ่นวายมากมาย
อ๋อเหรอ
ใช่
เดี๋ยวกูส่ง จี พี เอส ให้มึงอ้อมเอานะขึ้นหน้าเขามันเห็น
ไอ้ริชาร์ดเอากล้องส่องดูตลอดด้วย มึงชอบเอออะ มาแล้วป่ะน่ะ เตรียมรถไปเลย ต้องเข้าไปใกล้อ่ะแล้วดูตัวไอ้บ๊อบว่าไอ้บ๊อบอยู่ไหนอ่ะ เซิร์ชขึ้นมานี่
อ่ะแล้วคันเนี้ยลุง
เออมึงขึ้นไปคันนั้นก็ได้มึงไปคันนั้นก็ได้
แป๊บนึงแป๊บนึง โอเค
เตรียมตัวเตรียมตัวเตรียมตัว
ไปอยู่รถตำรวจ
เมื่อกี้พี่บ๊อบโทรมาหาผมลุง
โทรมาว่า
ก็บอกว่าลุงไม่ลุงไม่ได้ตีแล้วไม่ใช่เหรอมึงมาซื้อเหล้าทำไมบอกว่าผมว่าเออ ผมบอกงี้
ไปลงไปเลยลงไปเลยแต่แต่อย่าลงรถนะ
ผมมาแล้วนะ
เออรอก่อน
ป๊อปมันรูปประมาณสันฐานเลยเนี่ย
ว่าไงบ๊อบ
ว่าไงพี่
จะไงดีพวกมึงอ่ะ
จะหยุดหนึ่งวันไม่ใช่เหรอ
กูบอกให้หยุดหนึ่งวันถูกต้องแต่มันไม่ใช่วันนี้เนี่ย
อ่ะฮะ
มันไม่ใช่ตอนนี้เนี่ยถูกต้องว่ากูยังอยู่นะตอนเนี้ย หนึ่งวัน
งั้นผมให้บี เอฟ หนึ่งวัน บี เอฟ หนึ่งวันหยุดตอนนี้เลย
เอา
เรียกอะไรครับ
หนึ่งสามแปด
เยลู ชาติเสือต้องไว้ลายเว้ยชาติชายต้องไว้ชื่อ
หนึ่งวัน ไปเตรียมตัวมาดีๆนะไอ้บ๊อบ ถ้ามึงยิงกูทุบมึงนะยิงใคร
เอาดิ
เยลูไม่เอาจัด
เอาจัดเลย
แม่งโอ้ช็อตนี้แม่งเฟี้ยวจัด
เชีย
จัด เย็ดแค่
เชีย
น้อยกว่าด้วยนะ
โอ้โหทำทั้งวันแม่งเอาไปหมดเลยอะซีนอะ โอ้โห
ทีนดูแล้วกัน
ทำมาทำไมเนี่ยตั้งหลายชั่วโมงเนี่ย
ผู้ชม
โอ้โหเยอะจริงนะนครบาลเนี่ย
เยอะเยอะพี่เห็นเยอะเลย
ไม่แล้วลุงทำงี้มันไม่เป็นการไอ้นี่เหรอลุง
ฮะ
ลุงทำงี้มันไม่การ
ไม่มีแบบประกันด้วยนะ
ไม่เป็นไร
ดูดูมันแบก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 อยู่มันแบกอยู่
แล้วถ้าเกิดข้อกังขานะ
กังขาอะไรวะ
ไหวนะ
ก็เขาเขาเห็นเราคุยกันไงก็อยู่ดีก็วิ่งมาเลย
เยอะ
เดี๋ยวค่อยไปบอก
คุณมันค่ายับเลยนะไอ้บ๊อบ
เสร็จว่ะ เสร็จว่ะ
เยอะเกินไม่
ต่างกันเกินไปอ่ะ
เรียกนครบาลมาคุยหน่อย
ครับพี่ครับลุง
ครับลุง
ตอนนี้จบไก่บ๊อบหนึ่งวันนะกูได้ บี เอฟ มาละ หนึ่งวัน
โอเคครับตอนนี้คือจบแล้วใช่ไหมครับลุง
ตอนนี้กูจบกับมันแค่หนึ่งวัน วันเนี้ยวัน
หมายถึงหมายถึงว่าวันนี้ตอนเช้าคือไม่ตีแล้ว
ของจันทร์อังคารนะ ตอนนี้ก็เอาตัวรอดกันไปก่อนอ่ะไหวอยู่แล้ว
อย่าใช้ว่าตัวรอดหมายถึงกูไอ้บอกเอาตัวรอดไปก่อน
เออใช่
ก็คือตอนนี้จันทร์อังคารยังเข้ายังเข้าไปยุ่งไม่ได้ หนึ่งวันเพราะได้ บี เอฟ มาละข้อเสนอดีจัด
นะครับ
โอเคหลังจากนั้นก็สู้ไปก่อนจนถึงจนถึงวันศุกร์ โอเคนะ
ได้ครับลุง
เอาตัวรอดไปได้นะจนถึงวันศุกร์เดี๋ยวกลับมาสงครามอ่ะ
เจอกันวันศุกร์ลุง
เจอกันวันศุกร์
ครับ
สู้ๆครับ
เจอกันครับ
สู้ๆครับสู้ๆ อ้าวดาลิลา
คุ้มนะหนึ่งวันแรกกับ บี เอฟ อะ แสดงว่ามันเอาจัดเลยบ๊อบอะ
โคตรกูมันน่าจะกำหมัดจัดเลยอ่ะไอ้บ๊อบอ่ะ
กำมัดกำฟัน
กูบอกแล้ว
ช็อตเมื่อกี้ไม่พระเอกจริงช็อตเมื่อกี้ไม่ตีใหญ่จัด
กูบอกแล้วล้านห้า
ตีใหญ่เลยอะ
ล้านห้า
เขาเจอน้ำเงินเขาเจอแค่ช่วงช่วง
ว่าไงเต๋
ก่อน
อะไร
มันคุ้มมันไม่กังขาอะไรหรอกมันคุ้มเป็นเขาเขาก็เอา
ไม่ ไม่ได้ว่าอะไรไม่ได้ว่าอะไร
เฮ้ยใครจะใช้ บี เอฟ บ้าง
ลุงไปอธิบายเขาแล้วไง
ใครจะใช้ บี เอฟ
เซิร์ฟไงลุงเซิร์ฟอยากได้ไม่ใช่หรอเอ้ยเซิร์ฟมีแล้ว
ใครจะเอา บี เอฟ อ่ะ
ผมใช้ขายยาตอนเช้าแล้วป่ะลุง
เอามาไปเอาเอ้ยเรียกอะไร
ใครใครมีรถเน่าๆมาแบ่ง
คันใหญ่นะจูมึงขายอ่ะ
เฮ้ยกูไปดูก่อนไอ้เคียไปดูก่อนไอ้สัตว์ว่าใช่ บี เอฟ ป่ะไปดูก่อน
นี่ลุงเช็คตรงนี้ได้ป่ะครับ
เออว่ะ
ให้อีป๊อปมานี่ฮาเลยนะ
ได้ได้ได้ กูเริ่มแล้วกูเริ่มแล้ว อ่า
อ่า มาไล่จบเลขอะไร
ไม่ไม่ จี ที โอพี่โนได้จะอยาก เลขยี่สิบสองครับ
อ่าแล้วก็วันศุกร์มีประชุมแก๊งมากันให้ทุกคนด้วยห้ามขาดทุกคนเลย สี่ทุ่มประชุมแก๊งประชุมใหญ่เดี๋ยวกูจะบอกอีกทีนึง
ได้ครับ
แล้วก็วันศุกร์ถ้าพวกมึงขับเขากินะไม่ได้เดี๋ยวมึงเจอกูพวกมึงอาจจะได้จบโลด้วย
ไปละ
ถ้าใครไม่ไปฝึกขับรถอ่ะ อา สามสอง เท่านั้นนะ
ถ้าลุงได้ได้อะไรอ่ะ ฮะ
ไม่ได้อะไรทั้งนั้นอ่ะ แต่พวกมึงมากระจอกอ่ะไอ้เหี้ย ความน่าเกรงขามมันไม่มีแล้วอ่ะ
ไม่ต้องบอกคนอื่น
ขึ้นมา
บอกตี
กูรู้ว่ามึงทำได้แต่คนอื่นมันทำไม่ได้ไงตี ในแก๊งอ่ะมัน มันต้องมีหน่อยอ่ะไอ้เหี้ยวิชาการขับรถอ่ะ
เออแต่จริงก็จริงนะ
มันจะพึ่งแต่เซิร์ฟกูมึงไอ้แจ็คหรือว่าอะไรมันมันมันพึ่งไม่ได้ตลอดถ้ามันไม่รู้สึกพัฒนาตัวเองไปมากกว่านี้
ไม่แต่เขาแต่เขาที่น้ำมันใช่ทางออกเหรอ
มันเป็นการฝึกมันมันเป็นพื้นฐานของของการขับรถอ่ะตีมันไม่เกี่ยว
แต่ก็จริง
ถ้ามึงได้ถ้ามึงได้ตรงนั้นเก่งตรงนั้นอ่ะมันก็เก่งทุกที่แหละ
แต่ก็จริง เพราะว่าตอนที่เราฝึกซ้อมมาทั้งหมดเป็นร้อยรอบ
ใช่
มันก็มันก็ได้มา แต่ถ้าแต่ถ้าให้ดีเราไปใน จี ดี ออนไลน์อ่ะแล้วไปตั้งแบบแบบแข่งรถที่แบบยากๆอ่ะอันนั้นอ่ะ
อันนั้นก็ฝึก
อันนั้นเก่งเลยนะอันนั้นเก่งเลยนะ
มันไม่ใช่ในเมืองไง
จริงก็จริงก็จริง แล้วลุงบิดมันนะร้องอ่ะบ๊อบอ่ะ
ไม่เบียดไม่เบียดกูคำไหนคำนั้นไอ้บ๊อบอ่ะ
มันจะเหลี่ยมกับลุงเลย
อะไรนะ
มันก็ดีอ่ะพรุ่งนี้ก็จะหยุดพักด้วย
เราลากมันเหนื่อยแล้ววันหนึ่งก็ดีข้อเสนอ
โอ้ปวดหลังไม่หรอก
ไม่เว้ยมันเป็นความแค้นของของนครบาลตอนแรกมันกอดคอกันมันจูบปากกันสิ่งสิ่งที่กูต้องการคืออันนี้อะไรปะ นี่แหละสิ่งที่กูอยากได้อ่ะมันมันได้มันได้มาแล้ว
มันได้ลิ้มรสแล้ว
ใช่
ลุงลุงไปขอไปขอไปขอไปไปขอรถไอ้นี่ให้หน่อยดิมันนั่งเหงาอยู่อ่ะว่าอยากได้รถมันอ่ะ
คันไหน
มันได้มาฟรีอ่ะไอเนี่ยน้องมันให้มาเนี่ยเนี่ยนั่งอยู่เนี่ย
ทำไมรถคันนี้มันคือรถอะไรอ่ะ
ให้รถประมูลไอ้รถกาชาไงกูอยากได้อ่ะ
ใครให้
ซื้อต่อมันก็ไม่ให้
เฮ้ยขายต่อป่ะ
ฮัลโหล
พ่อนม
พ่อนมสุดเศร้าเหงาหงอย แม่งนั่งตาละห้อยมานานแล้วเนี่ย แม่งไม่อยู่
ตอนนี้นครที่น่าเป็นห่วงนครบาลโดนสองแก๊งลุมอ่ะ
ใช่
นั่นแหละ แต่กูตอนเนี้ยนครมาเงียบแต่ยิ่งใหญ่นะกูบอกเลยตอนเนี้ย
ใช่
ยิ่งใหญ่จริง
เพิ่งได้ตีครั้งแรกมั้งเนี่ย
ใช่แต่ก้าวก้าวก้าวจัดเลยนะก้าวกระโดดแบบก้าวมาไกลเลยสร้างชื่อ
น้ำเงินกับน้ำเงินกับนครบาล
ตอนแรกตอนแรกน้ำเงินนะกูมองว่าน้ำเงินตอนนี้กูมองว่านครบาลว่ะ
โผล่จากไหนไม่รู้อ่ะโผล่เป็นดอกเห็ดเลยอ่ะ
ทั้งอาวุธ
เหมือนเราประชาชนที่ยืนอยู่แถวนี้ไปใส่ชุดให้หมด
เขาไม่เขามาเขามาโดยการที่เขาพร้อมอาวุธทุกคนอ่ะประเด็นที่มันน่ากลัวไงเขาไม่ได้มาแบบว่าไม่มีอาวุธเลยอ่ะ ไอ้เซิร์กไปดังไหม
ไปดิแล้วแต่ลุงอ่ะผม
ตีไปดังปะสักแป๊บนึง
ไปเลย
ไปไปไปเดี๋ยวกูไปดังก่อน
เจอกัน
ครับสวัสดีครับ
เจอกัน